จะบอกว่าวิธีการชงของที่ร้านค่อนข้างพิเศษ
อืมอืม
และก็ละเอียดอ่อนมาก
ครับ
พวก craft ช็อกโกแลตเนี่ยค่อนข้าง sensitive คือเขาบอบบางมาก เรื่องการเก็บทางร้านต้องเก็บในตู้ไวน์เพื่อให้เขาได้มีอายุสุขภาพที่ดีที่สุด
อืม
ธุรกิจของผมก็คือผมมีหลากหลายให้มาลองชิมดู
อืม
ฉะนั้นคนหนึ่งเขาจะไม่ได้มาแค่วันเดียว
อ่า
ถ้าเขามาชอบจริงๆเขาจะมาสิบครั้ง
รอบนี้เนี่ยไม่ใช่ Specialty Coffee นะ แต่เป็นช็อกโกแลต Specialty Bar นั่นเองครับ เป็นร้านช็อกโกแลตบาร์ที่นำเสนอในความเป็น Specialty หลากหลายไม่ต่างกับกาแฟเลย วันนี้จะมารู้จักกับธุรกิจนี้ให้มากขึ้นกับคุณแมวร้าน DARQ นั่นเองครับ สวัสดีครับคุณแมว
ครับ
ได้มาเยี่ยมร้าน DARQ แล้ว ร้านชื่อดังแต่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะ เป็นร้าน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเป็น craft ช็อกโกแลตที่บอกว่าเป็น Specialty
ใช่ครับ
มันต่างยังไงครับกับตัวช็อกโกแลตธรรมดา
เอ่อจริงๆที่ร้าน DARQ อะครับจะขายเป็น craft ช็อกโกแลตเป็นหลัก craft ช็อกโกแลตก็คือเป็นช็อกโกแลตทำมือนั่นเองนะครับใน
อ่าฮะ
craft ช็อกโกแลตมันจะมีปริมาณของไขมันช็อกโกแลตอยู่แล้ว
อ๋อ
ทางร้านก็เลยไม่ต้องใส่พวกนมข้นหวาน นมข้นจืด หรือ Coffee-mate เพื่อไปทำรสชาติให้มันมัน แล้วก็มีความอร่อยในตัวมันเองด้วย
อ่า แล้วรสชาติแต่ละตัวก็แตกต่างกัน
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปนั่งคุยเนาะพอดีเห็นลูกค้าเต็มร้านเลยวันนี้ ขอหนึ่งเมนู signature ที่ใครมาก็ห้ามพลาด
วันนี้อยากจะแนะนำตัวนี้ครับ เป็นของจังหวัดตากที่ทำกับ Cacao Tech ตัวนี้ค่อนข้างที่จะซับซ้อนมีครบทุกมิติ แล้วก็มี after taste ที่หนักหน่วงมากครับ
อ่า ได้งั้นขอลองตัวนี้ครับกับแก้วแรกในชีวิต Specialty ช็อกโกแลตแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันครับ
ได้ครับ ได้เลยครับยินดี
โอเคครับผมอยากจะรู้ถึงที่มาที่ไปครับพี่แมวว่าการเกิดร้าน DARQ เนี่ย D A R Q เนี่ยมาจากอะไรครับ
ก็คือผมเป็นคนชอบกินช็อกโกแลต แล้วก็อยากมีช็อกโกแลตดีๆ ทานเอง ก็เลยคิดว่าลองหาช็อกโกแลตดีๆ มาทานดู แล้วก็ลองดูมุมธุรกิจด้วย ก็รู้สึกว่าร้านช็อกโกแลตในประเทศไทยไม่ค่อยมี ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าทำลองทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านช็อกโกแลตดู
แล้วพี่ไปรู้จักช็อกโกแลตหลากหลายสายพันธุ์ได้ยังไงอ่ะ
ก็คือหลังจากที่เราตัดสินใจว่าเราจะเปิดร้านอ่ะเราก็คิดว่าเราคงจะขายช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาก็คงไม่เหมาะก็เลยลองศึกษาลองตามหาช็อกโกแลตว่ามีประเภทไหนบ้างมีแบบไหนที่ดีบ้าง
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยมาเจอ craft ช็อกโกแลตหรือ specialty ช็อกโกแลตเนี่ยแหละ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันดีแล้วมันอร่อยมากเลย ก็เลยคิดว่าน่าเอามาลองกินแล้วก็ขายด้วย
ธุรกิจที่เป็น specialty ช็อกโกแลตนะครับในเมืองไทยยังยังน้อยอยู่ใช่ไหมณตอนนี้
ใช่ยังน้อยมากยังน้อยมาก
ถ้าพูดถึงแล้วมีแบบถึงหนึ่งร้อยล้านไหมในไทย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงแน่นอนครับ
ห้าสิบล้าน
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วยแสดงว่ามีแค่แบบว่านิดเดียวจริงๆแล้วกลุ่มผู้บริโภคอะครับในมุมมองของการทำธุรกิจว่าเออการที่เราจะเปิดร้านช็อกโกแลตอย่างเดียวที่ไม่มีเมนูอื่นเลยมีความคิดยังไงว่ากลุ่มผู้บริโภคมันเยอะน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ นิดเดียวใช่ครับ สำหรับผมคิดว่ากลุ่มผู้บริโภคอะยังน้อยอยู่แต่ว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้
อ่า
ถ้าเรา educate เขาทำให้รู้สึกว่าเข้าถึงง่าย ผมเชื่อว่าตลาดสามารถโตกว่านี้ได้
อืม จากที่ผมดูเนี่ยอันนี้คือแบบว่าเป็นช็อกโกแลตที่เหมือนกับ specialty นะมี taste note มีหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งมันก็เพิ่มความสนุกในการดื่มด้วยแล้วความแตกต่างช็อกโกแลตธรรมดากับ specialty มันต่างกันยังไงอะครับ
ต้องบอกก่อนว่าช็อกโกแลตนะครับจะมี ช็อกโกแลตหลักใหญ่ๆอ่ะสองประเภท ก็คือช็อกโกแลตอุตสาหกรรม
อืม
แล้วก็ craft ช็อกโกแลตเนี่ยนะครับตัว craft ช็อกโกแลตเนี่ยความแตกต่างก็คือมันจะมีปริมาณไขมันโกโก้อยู่ค่อนข้างเยอะไอ cocoa butter เนี่ยครับตัวที่เอาไว้ทำอโรมาแล้วก็รสชาติให้กับ
อืม
craft ช็อกโกแลตเป็นตัวที่ดีต่อสุขภาพมากๆด้วย รสชาติดีมาก ทางร้านเนี่ยไม่ต้องใช้พวกนมข้นหวาน ไม่ต้องใช้นมข้นจืดหรือ
อ่ะ
Coffee-mate อะไรพวกนี้เลยนะครับมันจะมันด้วยตัวของเขาเองใช่แต่ว่า
มันหน่อยอ๋อ
craft ช็อกโกแลตมีการเติมน้ำตาลในกระบวนการผลิตอยู่แล้ว
อ่าอย่างเช่นเมนูที่ผมถืออยู่นี้อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้มาจากจังหวัดตาก
ตาก
ใช่ครับ ซึ่งตัวนี้พิเศษหน่อย นักศึกษามหิดลคิดค้นยีสต์ตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เอาไปให้ chocolate maker ใช้ยีสต์ตัวนี้
อือฮึ
ผลปรากฏว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีมากเลยกลายเป็นแบบว่าช็อกโกแลตตัวนี้เป็น
อืม
craft ช็อกโกแลตที่ดีเยี่ยมมากๆอีกตัวหนึ่งก็เลยอยากเอามาให้ลอง ผมบอกเลยว่าตัวนี้นี่จะทำให้ลืมช็อกโกแลตที่ผ่านมาเลย
จริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
จิบนี้จะเปลี่ยนไปใช่ไหม
จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ
หืม กาแฟมันเหมือนกาแฟมาก
ครับ
มันมีกลิ่น ferment ที่แบบคล้ายเลยมันหอมมันมีความหวานมัน
ตัวนี้ after taste ยาวนานมาก
ในตัว ยาวอยู่ในคอ
ยังอยู่ในคอฟุ้งยังอยู่
ฟุ้ง เฮ้ยแปลกจริง
อืมครับ
เปลี่ยนมากมันเหมือนผลไม้ แบบ tropical เหรอสุกเหรอ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเสน่ห์ของเขาก็คือเขาจะมีรสชาติที่ซับซ้อนมีมีมิติที่แบบว่าให้เราค่อนข้างละเลียดหรือว่าเสพสุนทรียรสกับมันนะครับ
เออ เออ มันพิเศษอะ
ครับ
จริงๆนะอันนี้แบบรู้สึกแบบจากที่แบบลองลองดื่มมาช็อกโกแลตที่นี่คือไม่เหมือนใครจริงๆเลยแล้วในแต่ละการทำอ่ะเหมือน specialty แบบช็อกโกแลตอย่างเงี้ยแสดงว่าจำนวนจำกัดใช่ไหมในการผลิตในแต่ละปีหรือว่าการเอามาทำอย่างเงี้ย
ผลิตได้จริงๆผลิตได้ไม่เยอะ แต่ปัจจุบันในประเทศไทยก็มีคนทำค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
อืม อืม
ก็ยังมีปริมาณที่เพียงพออยู่ แต่ว่าต้องบอกว่ามันผลิตได้ยากกว่าช็อกโกแลตอุตสาหกรรมแหละ
อ่า
เพราะว่าช็อกโกแลตอุตสาหกรรมก็มีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้ลบ defect ออก หรือว่าทำให้รสชาติที่คงที่เสมอ
อ๋อ ครับยกตัวอย่างเช่นแหล่งช็อกโกแลตได้ไหมที่ร้านมีแหล่งอะไรบ้างครับ
ก็จะมีที่หลักๆ ก็จะมีเชียงรายจังหวัดตากมีเพชรบูรณ์มีระยอง
อืม อืม ครับ
จันทบุรีชุมพรสงขลา
อืม ครับ สงขลาด้วย
ใช่ครับ
บ้านผมอยู่สงขลา
สงขลาก็อร่อย เป็นช็อกโกแลตขายดีของที่ร้านเหมือนกัน
อืม ครับตอนนี้เปิดร้านมาแล้วกี่เดือนครับ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน feedback เป็นไงบ้างครับอย่าง
feedback ดีมากลูกค้าตอบรับดี แล้วก็ลูกค้าประจำเยอะ
อืม
อันนี้เป็นมุมมองที่ผมคิดว่าในแง่ธุรกิจเนี่ยผมชอบมากก็คือมีลูกค้าประจำ
อืม อืม อ่า
กลับมาเสมอเขามาไล่กินให้ครบทุกตัวเลย
คือในเมนูเราอ่า
ใช่ ฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจของผมก็คือผมมีหลากหลาย
อืม อืม
ให้มาลองชิมดู
ครับ
ฉะนั้นคนหนึ่งเขาจะไม่ได้มาแค่วันเดียว
อ่า
ถ้าเขามาชอบจริงๆเขาจะมาสิบครั้ง
อ่า
อ่า ประมาณนี้ครับ
มาลองให้ครบ
ครบใช่
ในแต่ละแบบในเรื่องของยอดขายเป็นไงครับยอดขายวันละประมาณสักกี่แก้ว
ดี วันหนึ่งถ้าปกติ วันธรรมดาก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่าแก้ว
โอ้
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะได้สองถึงสามร้อยแก้ว
โอ
ครั้บช่วงเปิดร้านแรกๆนี่ได้สี่ห้าร้อยแก้วเลยชงไม่ทันเลย
แล้วก็นอกเหนือจาก product นี้แล้วก็ยังมีแบบเป็นแบบช็อกโกแลตบาร์ใช่ไหมครับที่ที่เราขายด้วยซึ่งถ้าเกิดชอบแบบนี้ก็สามารถซื้อเป็นบาร์กลับไปทานได้
ใช่มีช็อกโกแลตบาร์ด้วยใช่ครับ ได้ใช่ครับ
อ่าและในมุมมองของธุรกิจ specialty แบบช็อกโกแลตบาร์เนี่ยอนาคตมองว่าจะเป็นยังไงครับอีกสองปีอีกสามปี
จริงๆถ้ามองแบบเพ้อฝันเพ้อฝันหน่อยจริงๆผมอยากเป็นคล้ายๆสตาร์บัคที่เป็นช็อกโกแลต
อืม
อ่านี่คือคำที่เป็นรูปธรรมแต่ผมไม่ได้อ้างอิงว่าจะเป็นสตาร์บัคหรืออะไรเงี้ยครับแต่หมายความว่าอยากเป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายเวลาคิดถึงช็อกโกแลตก็คิดถึงร้าน
อืม อืม
DARQ ทานได้ทุกวันแล้วก็ทุกวัยทางร้านเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่มด้วย
ครับ อืม อ่า
ดังนั้นเลือกความหวานไม่ได้ มันจะมีแต่หวานน้อยแล้วก็ไม่หวานเลยอยู่แล้วมันจะเป็นความหวานที่ตัว
อืม อืม
chocolate maker ครับเขาออกแบบดีไซน์ที่ใส่ใน craft ช็อกโกแลตมา
อืมสุดท้ายแล้วอยากจะถามว่าในเรื่องของการทำธุรกิจของคุณแมวอะครับจุดแข็งของร้าน DARQ คืออะไรครับ
ผมว่า branding แบรนด์เนี่ยมันจะทำให้เราแตกต่างต่อให้มีใครพยายามที่จะก๊อปปี้หรือจะพยายามทำตามก็แล้วแต่แต่ถ้าแบรนด์แข็งจริงๆอ่ะ
อืม อืม
ยังไงก็ลูกค้าก็จะจำจดจำภาพลักษณ์ของแบรนด์มากกว่าครับ
อย่างที่สองล่ะจุดแข็งอย่างอื่นอีกนอกจากแบรนด์
จะบอกว่าวิธีการชงของที่ร้านค่อนข้างพิเศษและก็ละเอียดอ่อนมาก
อืมอืม ครับ อ่า
จริงๆพวกคราฟต์ช็อกโกแลตเนี่ยค่อนข้าง sensitive คือเขาบอบบางมาก
ครับ
เรื่องการเก็บทางร้านต้องเก็บในตู้ไวน์เพื่อให้ให้เขาได้มีอายุและก็มี
อืม อืม
สุขภาพที่ดีที่สุดตั้งแต่การชั่งตวงวัดที่ต้องเป๊ะสุดๆหรือแม้กระทั่งก่อนที่เราจะใส่น้ำแข็งนะครับเราก็ต้องไปลดอุณหภูมิเขาให้เขามีความเย็นในระดับหนึ่งเพื่อที่จะหลังจากใส่น้ำแข็งแล้วน้ำแข็งไม่ได้ละลายลงไปเลย
อ่า อ่า
นะครับหรือละลายน้อยที่สุดน้ำแข็งที่ร้านก็จะใช้เป็นน้ำแข็งก้อนกลมลูกใหญ่ละลายช้าแล้วก็ให้ความเย็นที่ไม่ได้เย็นจัดช็อกโกแลตพวกนี้เย็นจัดก็ไม่อร่อยไม่ค่อยได้รส
อ่า อืม อืม อ่า
ฉะนั้นใช้น้ำแข็งเยอะก็ไม่ดีใช้น้ำแข็งก้อนเล็กก็ไม่ได้
อ๋อผมเพิ่งทราบเลยนะเนี่ยผมเพิ่งทราบเลยเออ
ใช่ถ้าเย็นไปเนี่ยรสสัมผัสมิตินี่มันจะจางไปหมดทุกอย่างเลย
อ่า
ฉะนั้นแล้วทุกกระบวนการนะครับคิดมาแล้วเพื่อให้มีรสชาติที่สมบูรณ์ที่สุดออกมาได้ชัดแล้วก็ครบทุกมิติที่สุดอย่างอย่างที่ทานเมื่อกี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยวางอีกสักพักก็ยังรสเหมือนเดิมอยู่เพราะว่าน้ำแข็งก้อนกลมมันละลายช้าอยู่แล้ว
อืม อ่า
แล้วก็ตัวน้ำช็อกโกแลตเองมันก็เย็นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับประมาณนั้น
อืม โหเยี่ยมเลย ผมมองว่าเป็นการเปิดโลกเลยเนาะคือสุดท้ายแล้วผมมองว่าสิ่งที่ DARQ เนี่ยครับเป็นก็คือหนึ่ง branding
ครับ
สองคือเรื่องของ quality
ใช่ครับ
เนาะเรื่องของความใส่ใจหรือในการที่จะทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิม แล้วก็เข้าใจในกระบวนการการทำช็อกโกแลตจริงๆ โดยคนที่รักช็อกโกแลต ผมว่าคุณเนี่ยก็คือ branding แบบที่ทำออกมาได้สะท้อนตัวตนของคุณแมวได้เป็นอย่างดีเลย
ขอบคุณมาก
ก็ขอบคุณคุณแมวมากครับ วันนี้สำหรับการแชร์แนวคิดไอเดียดีๆกับการเปิดร้าน Specialty Chocolate Bar ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะกำลังมองหาว่าสิ่งที่เขาถนัดหรือเขาชอบมันคืออะไร ซึ่งคุณแมวเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เอาช็อกโกแลตสิ่งที่ชอบมาทำเป็นธุรกิจและสามารถทำมันได้ดีด้วยยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเช่นกัน ครับสวัสดีครับ